โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพิ่มผู้ติดตามนะครับของโปรไฟล์ Facebook นะครับอ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่มียอดผู้ติดตามน้อยเนี่ยและอยากจะเพิ่มยอดผู้ติดตามเพื่อดันโปรไฟล์เนี่ยครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อ่ะขั้นตอนแรกผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับอ่ะคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่ะแล้วกดเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เค โซเชียล ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับ ก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล ชื่อจริง นามสกุล แล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ติ๊กที่สองช่องนี้นะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานได้บัญชี Google หรือว่า Gmail ในเครื่องตัวเองได้นะครับ ก็คลิกที่ด้านล่างตรงนี้ไปนะครับ พอเราสมัครใช้งานกันแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ อ่าสำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่าเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ ไอ จี TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับอันนี้ส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้ต้องการจะเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์นะครับก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ อ่าในบริการจะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับก็จะมีความเร็วแล้วก็หรือราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับอ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้นะครับ อ่ะพอเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่อ่า Facebook นะครับแล้วก็มาที่โปรไฟล์ Facebook ที่เราต้องการเพิ่มผู้ติดตามนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของโปรไฟล์ด้านบนตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์เนี่ยครับแล้วก็นำลิงก์โปรไฟล์มาวางนะครับอ่ะในโซนปริมาณนะครับอยากเพิ่มผู้ติดตามไปกี่คนก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยคนนะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างแล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ เอาพอเรากดสั่งซื้อกันแล้วเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเอาเราพบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่าในหน้านี้เนี่ยก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมาแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของอ่าโปรไฟล์ Facebook ที่เราใส่เข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คด้วยเนี่ยว่าลิงก์โปรไฟล์ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยถ้าเราใส่มาไม่ถูกต้องผู้ติดตามจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วก็มียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอะไรยังไม่รู้ที่การเติมเงินกันเลยก็คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้เลยนะครับ อันในเมนูเติมเงินก็จะมีเลือกหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้สามารถเติมได้ทุกธนาคารนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำที่หนึ่งบาทเองนะครับ ต่อมาช่องทางที่สองจะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับ ช่องทางที่สามจะเป็นช่องทางชูเพย์นะครับก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับ ช่องทางที่สี่จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ และช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะทดลองใช้งานฟรีก่อนที่จะเติมเงินนะครับก็ให้กดมาที่เมนูรับของขวัญกันเลยนะครับ อ่าเขาก็จะมีของขวัญให้เราใช้ฟรีเลยนะครับจะเป็นของ TikTok นะครับจะมีเป็นอ่ายอดวิวนะครับยอดไลค์แล้วก็ยอดติดตามนะครับคุณผู้ชมก็แค่นำลิงก์ของตัวเองนะครับมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนลงไปนะครับแล้วก็กดรับของขวัญได้เลยนะครับ อ่าก็รับได้ฟรีๆทุกๆหกชั่วโมงกันเลยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อาตัวนี้ยอดผู้ติดตามนะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบคนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อาตัวนี้ยอดผู้ติดตามของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงสามร้อยหกสิบสามคนกันแล้วนะครับอาก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็อาจจะมียอดขึ้นเกินมาด้วยเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะทางเว็บก็มีการแถมมาแล้วด้วยนะครับ อาก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับ ต่อมาเนี่ยพอยอดขึ้นกันแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ อาสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับอ่าโดยให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ อ่าคุณผู้ชมก็แยกตาค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ และหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ อ่าก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็มาที่เมนูติดต่อเป็นตรงนี้กันเลยเขาก็มีเลือกติดต่อมีนะครับสองช่องทางนะครับอาจจะมีเป็นตัวชื่อนะครับแล้วก็ช่องทาง LINE นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อกันได้นะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับเอาสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่ะก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ